หยวนนะเป็นคนลักทรัพย์ <coughs> ลักทรัพย์ตั้งแต่เด็กเลย ที่จำความได้ตั้งแต่ประมาณสิบเอ็ด สิบสองเลย ขโมยเงินพ่อขโมยเงินแม่ ขโมยเงินพี่สาวแล้วก็ไปเปย์เพื่อนไปซื้อของไปผลาญเงินซื้อของให้ตัวเอง เสร็จไม่พอ ลักทรัพย์ของชาวบ้านทั่วไป งัดบ้าน เสร็จแล้วก็ฉกของในรถ ขโมยของเจ้านาย ทำทุกอย่างที่ให้ได้เงินมาใช้ นะตั้งแต่สิบเอ็ด สิบสองยันมาสามสิบกว่า พฤติกรรมนี้ หยวนอยากจะเลิกเต็มที่เลย และมีอยู่ครั้งหนึ่งลักทรัพย์บริษัทดังกินโดนัทเอาเครื่องคิดเงินมา จนโดนเขาจับได้ติดคุก ติดตารางไปปีกว่า ออกมา ก็ยังเลิกไม่ได้ก็ยังลักทรัพย์ต่อหยวนไม่รู้จะหาวิธีไหนที่จะเลิกได้เลย ทำมาเรื่อยๆพยายามหักห้ามใจมาเรื่อยจนบั้นปลายชีวิต ประมาณอายุ เกือบสี่สิบ โชคดีครับ ที่ได้มาเจอพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาป่าพงหยวนดูมาเรื่อยๆ ก็เลยอ่า แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวไว้ไปคุยในคลิปยาวทีเดียวรวบเดียวเลยครับสวัสดีครับ